โยโดมฮะสุวรรณวัฒนะเป็นเจ้าของบ้านก็บอกว่าเนี่ยตัวเองเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ในบ่อกว้างแปดคูณแปดเมตร ลึก หนึ่งจุดแปด เมตร ก็เกือบสองเมตรเหมือนกันนะความลึกนะแต่ละตัวฮะปลาคาร์ฟอย่างที่ทราบกันดีฮะก็หลักร้อยหลักพันบางตัวก็เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเหมือนกันนะฮะ
อา ค่ะ ราคาสูง เออ
ระยะหลังพบว่าเอ๊ะปลาตัวใหญ่เนี่ยมันเริ่มแบบหายบ่อยขึ้นเออแล้วก็แบบหายไปทีละตัวสองตัวบ้างเนี่ยแล้วบางตัวมันเหมือนแบบว่ายหนีอะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยลองดูซิบางตัวก็กระโดดออกมาจากบ่อพอกระโดดมาปุ๊บมันก็ตายไงน้องเอ๋ยใช่ไหม
อา ค่ะ เออ ๆ ค่ะ อ้อ
ก็หาต้นตอว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนี่ยปลาคาร์ฟถึงเกิดลักษณะแบบนี้นะฮะก็ไปเจอเนี่ยตะกรวดนะฮะก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันจับนะฮะแล้วก็คำนวณเลยนะไอ้ปลาคาร์ฟที่หายไปเนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่านะฮะ
ค่ะ
กว่าแสนบาทน้องเอ๋ย
โอ้โฮ แต่จริง ๆ ตัว ก เขาก็ไม่ใหญ่นะปลาน่าจะใหญ่กว่า
ฮะ
ไปกินได้นี่เก่ง <laughs> อะ ในที่สุดก็จับได้นะคะ คราวนี้ก็หาอะไรมาปิดแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวมาอีกเนาะ
อ่า